อันนี้ไม่มีพลาด
อันนี้ของใหญ่ครับ
อันนี้หลอดอาจารย์ยอด
อาจารย์ยอดอ่ะ มันได้นะเสียงอาจารย์ยอดอ่ะ
นาทีกรรมัง โอ้โห สมาพลัง แรงใดในเล่าเท่าแรงกระเด้าไม่มี
แรงใดในโลกแล้วก็แรงกรรมไม่มี
เฮ้ย กูไม่เคยฟังนะ
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพรัก
เหมือนว่ะ
กลับผมอาจารย์ยอด กับเรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่องราวต่างๆมากมาย โดยเฉพาะยายเมียน ยายเมียนเอ้ย
มีเมียนด้วยเหรอ
เขาว่าเมียนเนี่ยเป็นปอบใช่ไหม เออใช่แล้วฉันเนี่ยเป็นปอบ อ้าวทำไมเป็นปอบล่ะ
เออ
จบ
จบ
แล้วจบไงวะเฮีย
ก็นึกว่ามีมุกต่อ
แล้วจบไงอ่ะ
เฮ้ยแต่เหมือนเลยนะหล่อเมื่อกี้นะ
เอางี้
เหมือนเนี่ยทุกคนน่ะ
มี